สวัสดีผู้ที่มาติดตามเลครับส้มนะสบายดีตอนเช้าเทุกคนมื้อนี้มาหน้ามากเกี่ยวเข้ามาื้อนะกะพาทีมงานมาเนี่ยสองสามคนทุกคนนะการย่างหมท่านเล้ยวทุกคนอากะเกีก่ยวได้ประมาณสองมื้อนี้นะเป็นมื้อที่ส่งนี้นะคืนนี้ก็เอามาการย่างหมท่านได้ไปดงไปป้าทุกคนนะกะฮอดโคบยามเฮลกับบได้ไปกะเสียให้บอท้อนไปยามเท่นมื้อนี้นะ มอบให้บะทอนนะบะทบอนบะทอนไปแล้วเสาเนี้ก็ท่าลอดลุ้นเบื้งน้ำบะทอนทุกคนเลยถ้าฟังข่าวดีน้ำเหล้านะครับม,มันมันเอาสีเกี่ยวข้าวก่อนทุกคนช่วงนี้นะช่วงเกี่ยวข้าวนะกับทีมงานกับประมาณสองคนนี่แหละเอาทีมงานมาสอยทุกคนเลยมันบอกมีคนเพราะว่าเพิ่งเกี่ยวนะของเพิ่งมันไป mai phải Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ เขากำลังขึนมาตา่เฮ็ดเวทแล้วทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเงินไปหาหากินนะหากินสู้ทีมงานกินทุกคนนะว่าสิเนินไปหาตึกป่าปได้หรือไม่ได้ก็ยังบมดจักทุกคนนะเ,นนเดี๋ยวบอกว่าต้องขึ้นน,นะเดี๋ยวสีปลาขึ้นทีมงานเกี่ยวท่าทุกคนเดี๋ยวเฮาไปหากินสู้ทีมงานกินก่อนขอพ่อมาจับ มาห่อน,นองเลยทุกคนนี่หนองเฮาน้ำกายังไหลยอยู่เลยนะน้ำกยายังไหลโบฮู้มันสีได้หรือบอ่เลยนี่ถ้าบ่บ่ได้กะเป็ดเป็นน้ำมันนั้นเลยทุกคนเลยเอาเป็ดเอาไก่้เป็นน้ำมันนั้นแหละสู้ทีมงานกินหนองนี้แห้งเตะไหลพร้อมไหลแล้วก็เลิกหนองนี้น้ำปากากระโบฮู้ว่าสีเยอะหรือบ่นเยอะกับยังบ่จักเพราะว่าค่อยกับไปได้สู้คนมาตึก เดี๋ยวเขาสีลงไปกางม่องก็ทุกคนยัางมง่องเขาสียังงางม่องตัดไปหันแล้วฮขานจะลงหาว่านเฮเบิ hey, ่งทุกคนได้หรูปไ,ได้ยังบม่จักเดี๋ยวมาลุ้นบ้ง ักยานต่หมดทือแล้ทุกคนเลยนีปลากรจากโอ้ใส่หมอย เรียบร้อยแล้วนี่ี่ได้แ,แต้มหนึ่งทุกคนนะคาโบเนอร์มาเรืนะป่าปีนี้ป่าป่อยปีนี้ทุกคน ร้อยเลยโสอโตูนี่ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว ไามยังหมูพ่อด้ทุกคนนะเราต้องเอาหลายๆด้นะก็ลายคุนน,นี่มันก็ดบนยื่นไปเรื่อยป่าปีนี้ทุกคนนะโอ,โอ้น้องวัวป่าเป็ด

่อยลาพวกทุกคนนะปากเลยบุญย์ยอนนะพอข้าวนี่พดอดีก,ก้อย เดี๋ยวเ้าสิีลงไปหาเฮ็ดกินนะสู้ทีมงานกินก็เพราะวะ่าป่าเฮ้าก็น่าจะพ่อเลยทุกคนเลยกับโได้หลายไปเลิกกับพ่อพ่อกินง่ายก็น่าจะอิ่มอยู่เพราะว่าคนกับโบหลายด้พี่น้องนะพี่น้องมาสวยเกี่ยวเขานะป่าเฮ้าก็หลายเทาเลยทุกคนเลยสี่ปล่ายโตเอาสีลงไปไปก้อยนะไปก้อยู่ทีมงานกินไปทุกคนสอยเลย ยันเข่าเยอะเข้ากับนั้นว่าสีลง่งนองนี่กะบมได้ลงใช่ไหทุกคนนะยันเข่าท่านะยันเข่าหิวเข้าไปทอเท่งนะทุกคนเดียวข้าสฉีมาเฮ็ดก้อยปลาสูทีมงานกินแต่เชื้อทีมงานมาเฮ็ดซอยนะเพราะว่าหิวเข้าแล้วเพื่อนกันมาสีบเไหว้ได้เฮ็ดคนเดียวเอวาไหว้มันน่านเลยทุกคนใช้เวลาหน,น่อยนิดหน่อยมาหทีมงานกันกำลังขึ้นมาทุกคนนะ นั่นืเดี๋ยว่ามกระโูมมีแต่ตุ้มยังดินสไล่อยู่แม้นบอกถือกระโูแล้วฮะน้ไปอาบน้ำไหมไปอาบน้ำไหมเซอกตแม่นบอมีแต่สไล่อยู่นะเนาะไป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 อำน้ำคุณไปไปไป

โทรมาโทรไา้น์ยังไงไท่าู้กแต่ยม่น้อยจะเกี่ยเขาตั้งโม้ถ้าลุ้นนํามันก็ทอกันยังบ่เห็นโทรมา,ลา,ราเลยสงสยม่ทื้อคือเชือตดอยูกัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video mời mời chuẩn mời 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 ไล่ได้เห็นเด็ดโอ้ละเสื่อนมน้ำสโลวนั่นแหละจะเอานมอันมันอันหน้ากองเลิกนะเราตื้มเลิกอเดินนะลุ่มชะมอขอลุ่เลิกน้ำมันนั่นนะน้ำสโลว์นั่นนะให้บอยน้ำให้บอยให้ให้บอยเหล้าเฮ้น้ำสโลว Hollow, anh nó rồi quá, nó Tango là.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  โค่นำกะทิมันทุกคนนี่ทีมงานก็นมาลายแล้วอยู่เราเล่าสิบคนดูคนอย่างก็กกกกมาตื้มกินห้าวหาเบิ้งทันนี่กุกรกับได้ยุก จะได้โดนกินข้าวจะได้ดอนนวดเบ็ดเล็กนผมมันข้าวยาฮะเอะสลาให้เฮาใส่พอสล่ดอย่นี้ยะอมน้ำสติกเดียวเนื้อดิ่มกันมาไ่อไปด้ออยฝคุณเออนแม่อมาเด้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 อสื่อืไรนะบกินยาเด้อตหลับ

Một tình là... là... ừ. tôi lại tôi lại nhau nhẹ nhé tập thể thương và lắm phải tập thể thương và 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 tập thể

มันเดียวกินข้าวคนนี้เองนะมันหยางปลาสงม่านี่เดี๋ยวไปล่าจู่ๆที่เขาเอาข้อวสงงี้ตะโกนโง่กินข้าวกินน้ำกระอิ่มเลยทุกคนนะทีมงานมาตืมตอนสงเยอะกินข้าวนี่ทุกคนก็เลยสลบวุ่นอยู่ละลาศซีบก่าคนนะว่าชีมานเกี่ยวอีตอนแรกนะมันยังหมดทันแล้วทุกคนเลยก็มาตืมอีแล้วนี่ก็ต่ออีเจ้าหนึ่งอยู่นึกเค้นี่ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ซีโคปิดไว้เช่นนี้ทุกคนขอขอบคุณคนไทยน้ำดาท่านที่มาติดตามหรือท่านชมนะเดี๋ยวโหนเข้าแล้วก็ว่าซีอ้อป้าอีทุกคนเลยเอาไปหาฟึกอันเมนกินมันต้นนายพันไงทุกคนเลยบางทีเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เช่นนี้ทุกคนสบายดี